หลวงปู่ชอบนี่ อันนี้เราเขียนประวัตินะมันไปแยบออกไปไปเกี่ยวกับหลวงปู่ชอบเลยเอานำเรื่องหลวงปู่ชอบออกมาเขียน นั่นแหละเขาได้อ่านนะนั่นเขาไปลุมหลวงปู่ชอบ ท่านว่า เดี๋ยวนี้ยุ่งมากท่านว่าท่านมหานี่ตัวเหตุว่างั้นนะท่านดุเรา ท่านมหานี่ตัวเหตุยุ่งมากไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเราอยู่สบายสบาย ตั้ง ท่านมหาเอาเรื่องของเราออกนี่คนมายุ่งเรามาก เราก็เลยพูดว่าในเรื่องนั้นก็ได้บอกเขาด้วยหรือว่าให้เขาไปยุ่งท่านอาจารย์เราแย่เฉย เราแย่เฉยนะบอกให้บอกก็ไม่ได้สักขู่ใหญ่เลย บอกให้บอกก็ไม่ได้ เราเลยไม่ลืมนั่นแหละ ที่ทุกอย่างเราจึงต้องได้ระวังชื่อของท่านจึงไม่ระบุนะ แล้วอาจารย์ชอบนี่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงท่านอาจารย์มั่นองค์หนึ่งเหมือนกัน ท่านที่ลูกศิษย์ ผู้ใหญ่ท่านก็มี หลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาว หลวงปู่คำดีหลวงปู่ฟั่นอุ้ยหลายองค์หลวงปู่พรหม ที่กล่าวเหล่านี้มีแต่เพชรน้ำหนึ่งเท่านั้นนะ เพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งพอท่านล่วงไปแล้วอัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุทั้งนั้นนะ คือถ้าลงได้อัฐิที่กลายเป็นพระธาตุแล้วเรียกว่าตีกาเลย เป็นอื่นไปไม่ได้ว่างั้น เพราะมีในตำราบอกชัดเจนบอกบทจำกัดไว้ด้วยนะ อัฐิที่กลายเป็นพระธาตุ ได้นี้มีอัฐิของพระอรหันต์เท่านั้นนี่แหละที่ว่าข้อจำกัดพระอรหันต์เท่านั้น เวลาเจอเข้าไปแล้วก็ใช่แล้วใช่แล้วเลย เราอยากให้พี่น้องทั้งหลายได้พินิจพิจารณาถึงองค์ศาสดา ที่เลิศเลอมาตลอดปัจจุบันนี้ก็ 2,500 ปี ที่ศาสดาของเรานี้ เลิศเลอ กระเทือนทั่วสามแดนโลกธาตุมาเป็นเวลา 2,500 ปีกว่านี้แล้ว อยากให้ทำที่ท่านเลิศเลอนั้นมาสัมผัสสัมพันธ์ในจิตใจของเราบ้างจากการได้ยินได้ฟังและจากการอบรม การให้ทานรักษาศีลเราทำเป็นพื้นเพอยู่แล้ว แต่การอบรมจิตตภาวนานี้ชาวพุทธเราไม่ค่อยมี เราอยากจะพูดว่าไม่มี